สวัสดีครับเพื่อนๆ ทุกๆ คนครับ เดี๋ยวบ่าวกวางขอเก็บบรรยากาศแห่งความทรงจำไปฝากพี่ฝากน้องก่อนครับพี่น้อง ตอนนี้กำลังเฮ็ดภารกิจหว่านข้าว ข้าวนาปีพี่น้อง กะบ่หลายไร่หรอกพี่น้อง พอได้อยู่ได้กินแต่ละปี เบิ่งผมจะพยายามหมุนมุมกล้องนะ ก็เป็นแม่บ้านบ่าวกวาง พู้นน่ะ สู้ตายไปนะแม่บ้านว่า <laughs> มุมนี้เป็นแม่เฒ่าพี่น้อง วิถีชีวิตคนบ้านๆ อีกมุมหนึ่งของบ่าวกวางพี่น้องครับผม ขอบพระคุณทุกๆ พลังบวก ทุกๆ พลังใจนะครับ เพื่อนๆ ทุกๆ คนครับ คอมเมนต์ลงมาทักทายกันได้เด้อครับพี่น้องครับผม บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนา บ่าวกวางจะอัดคลิปนี้ประมาณจัก 3 นาทีพี่น้อง สัก 3 นาทีนะครับ ไปฝากพี่ฝากน้อง เก็บชมบรรยากาศแห่งความทรงจำดีๆ ไว้ เพื่อได้เอาไว้เบิ่งนะพี่น้องเนาะ ว่าบ่าวกวางบ่ค่อยมีโอกาสได้มาไฮ่มานาไหน ว่าโดยการงานหน้าที่บ่าวกวางก็เฮ็ดงานเกี่ยวกับค้าขายอยู่ในเมืองเนาะ ว่าง่ายครับผมครับ ครับ เกี่ยวกับงานของบริษัทครับผม ก็บ่ค่อยได้มาพ้อบรรยากาศลักษณะนี้ปานใด ก็เลยได้มามีโอกาสเก็บคลิป ข้าวกำลังงามพี่น้องครับผม นี่กำลังงาม นี่สูงประมาณในเพียงแอวนะครับ ประมาณเพียงแอวบ่าวกวางนี่แหละครับผม กำลังงามก็เลยเอาปุ๋ยหมักมาใส่ ปุ่นสุดปุ่นได้บ้อง ปุ่นเอา เพื่อนๆ เห็นต้นไม้บ่ครับผม ต้นไม้อยู่ไกลบ่ เขตแดนของไอ้เป็นนาแม่เฒ่าของบ่าวกวางครับ ปุ่นครับผม สุดปุ่น เป็นนาหว่าน บ่แม่นนาดำเลยพี่น้องครับ ส่วนใหญ่ก็เฮ็ดเป็นข้าวเหนียว เป็นนา เป็นข้าวเหนียวพี่น้อง ภาพอาจจะบ่ค่อยชัดเจนปานใดพี่น้อง แดดส่องตา เดี๋ยวบ่าวกวางหันหน้าเข้าแดดก่อน มันย้อนแสง นี่ครับ บรรยากาศ หว่านบ่โดนหรอกพี่น้อง ประมาณชั่วโมงหนึ่งก็น่าจะแล้วล่ะ ชั่วโมงนิดๆ ใช้เวลาบ่โดนดอก หว่านแล้วหน้านี้ก็จะไปอีกนาหนึ่ง อีกนาหนึ่งนี่มันทางเข้าบ่รู้ว่าจะเข้าไปได้บ่ มันหล่มอะพี่น้อง ต้องไปเบิ่งก่อน ถ้าสมมุติว่ารถเข้าไปเบิ่งบ่ได้ก็เอาไว้มื้อหลังนะครับผม ให้ดินแห้งก่อนจั่งสิมานั่น บ่น่าจะเกินอาทิตย์หนึ่งดอกพี่น้อง ครับผม แม่เฒ่าบอกว่ารถเข้าไปบ่ได้ก็บ่ต้องเข้าไป เดี๋ยวรถมันติดหล่ม เพราะว่าทางเข้าไปนาอีกไฮ่หนึ่งนี่มันก็ประมาณ ห่างจากจุดนี้ประมาณ 3 โลครับ 3 โลกว่า 3 โล 4 โลเนี่ยห่างกัน แต่ว่าปากทางเข้านามันสิเป็นทางรถอีแต๊กเข้าแม่นพี่น้อง รถกระบะแล่นเข้าได้เฉพาะยามหน้าแล้ง ถ้าเป็นหน้าฝนนี่ก็ต้องเบิ่งดินว่าดินหล่มบ่ ถ้าดินหล่มคือกับมัน บ่าวกวางก็บ่เสี่ยงที่จะเข้าไป เดี๋ยวจะหาคนมาลากรถยากพี่น้อง ขอบพระคุณหลายๆ เด้อพี่น้องครับผม นี่ก็ติดถนนนี่พี่น้องนี่ มีทางดำรถแล่นอยู่พี่น้อง มอไซค์แล่นอยู่ เห็นบ่ครับ ติดทาง เนี่ยเขาเจ้าก็ติดบรรยากาศอยู่อำเภอบ้านไผ่พี่น้อง ขอนแก่น บรรยากาศสดชื่น เอาไว้แค่นี้ก่อนพี่น้อง ขอบคุณหลายทุกพลังบวกทุกพลังใจเด้อครับผม มื้อนี้บ่าวกวางมีเอาบรรยากาศมาฝากส่ำนี้ก่อนครับ เดี๋ยวบ่าวกวางจะไปทำงานก่อน จะไปหว่านปุ๋ยต่อนะครับ ขอบคุณหลายทุกการรับชมเด้อครับผม สวัสดีครับ